เข้าออกเข้าออกนะ มาเร็วๆมาเร็วๆมานอนเร็วๆนั่นไงมาแล้ว มาแล้ว นี่ ปิ๊งปิ๊ง ตาม ตามไปไหนแล้ว ตามมารักกันรักกันเร็ว รักกันรักกันทำยังไงรักกัน นั่นแน่ไปอีกแล้ว สไตล์เขาแหละ ตาเอ้ย
ไปหาน้ำพอไปได้ไป
มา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 
ไปหาน้ำพอไปได้
เอาอะไรมาล่ะบัดนี้เอาอะไรมาล่ะ ฮะ ไปขนอะไรมา โอ้กระเป๋าเงิน ของยาย เอามาให้พ่อมาเงินนะ เอามา เอามา เอามาค่ะเอามาตามมา ตา ใส่เข้าไปครับใส่เข้าไป